คาถาหนังเหนียวคงกระพันชาตรีนะครับคาถานี้ให้ใช้เวลาคับขันเท่านั้นนะครับเวลาที่เราโดนศัตรูลุมทำร้ายหรือว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากอันตรายทำอะไรไม่ได้นะครับให้เรานึกถึงพระคาถานี้แล้วก็ท่องออกมานะครับโอมผงเผาเท่าธุลีคงกระพันชาตรีตรีเพชรชะคงคงถ้าเราอยู่ในสถานที่พื้นกว้างโดนลุมทำร้ายจะไปงานอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับให้เราถ้าเราถึงพื้นได้ให้เราแตะพื้นที่เป็นเป็นฝุ่นนะแล้วกั้นใจว่าพระคาถานี้นะครับจะหนึ่งจบสองจบก็ได้แต่ต้องตั้งใจว่าเรามาลูบตามตัวจะทำให้เราแคล้วคลาดทำให้เราคงกระพันตีไม่แตกวิชานี้มีมาตั้งแต่โบราณเป็นวิชาหนุมานตีเพชร คาถาหนังเหนียวคงกระพันชาตรีนะครับคาถานี้ให้ใช้เวลาคับขันเท่านั้นนะครับเวลาที่เราโดนศัตรูลุมทำร้ายหรือว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากอันตรายทำอะไรไม่ได้นะครับให้เรานึกถึงพระคาถานี้แล้วก็ท่องออกมานะครับโอมผงเผาเท่าธุลีคงกระพันชาตรีตรีเพชรชะคงคงถ้าเราอยู่ในสถานที่พื้นกว้างโดนลุมทำร้ายจะไปงาน อะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับให้เราถ้าเราถึงพื้นได้ให้เราแตะพื้นที่เป็นเป็นฝุ่นนะแล้วกั้นใจว่าพระคาถานี้นะครับจะหนึ่งจบสองจบก็ได้แต่ต้องตั้งใจ